เป็นไงคะถูกหวยสองงวดติด
นั่นไงนั่นไงนั่นไง3 งวดละ
เออสามงวดอ่า
3 งวดละ3 งวดอีงวดแรกนั่นขาดทุนไป10,000 กว่าบาท ถูก90,000ขาดทุนไป10,000 กว่าบาทคิดเอาก็แล้วกันว่าซื้อเท่าไหร่นะฮะ ค่อยเหมาค่อยช่วยเหมาที่รักสงสาร
ทั้งแผงอะไรอย่างงี้เลย
ใช่ก็ไปกองสลากไงวันก่อนหวยออกไงเขาบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมอะเนี่ยถ้าขายไม่หมดแล้วเลขคนไม่ยอมซื้อเลยวันนี้ไม่มีขายไม่ได้เลย เลขมันแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาไม่ค่อยสวยแล้วใบเท่าไหร่ล่ะตอนแรกเขาบอกใบละ80ใบละ80โอ้โหไม่ไหวอ่ะมีกี่ใบตอนเนี้ยมีอยู่เกือบ1,000 ใบ
ไม่เขาฟาด
ก็เราก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมคนละครึ่งทาง สัก55เขาบอก55ผมก็ไม่ได้อะไรเลย60ผมขาดทุนหน่อยเอาคุณขาดทุนหน่อยแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่าอ่ะช่วยกันฉันเหมาหมดโดนไป70,000
อืม
กว่าบาท
อืมอันนี้งวดแรก
งวดก่อนงวดนี้งวด
ล่าสุดอืม งวดที่ถูกขาดทุน อ่าอ่าอ่า
5775งวด 5775งวดนั้นอ่ะเราก็เหมามาอีกเจ้ามาอีกเจ้ามาโอ้โหโดนไป140,000แล้วว่า พักก่อนพักก่อนไหม แล้วงวดนั้นนะถูก200 กว่าใบ
อืม
งวดนั้นถูกเลขหน้าแล้วก็ถูกเลขท้ายเลขท้าย2
อ่าใช่ใช่
ตัวเลขหน้า3 ตัว ได้มาครึ่งล้านกว่าค่อยชั่วถอนทุนคืนหมดเลยอันนี้อาจจะเป็นเพราะอานิสงส์ที่เราช่วยเขาพอเรารู้ว่าเราเหมาปั๊บทุกคนก็วิ่งมาทุกคนวิ่งมาช่วยไม่ไหวแล้วโอนเงินนะโอ้ยพร้อมเพย์มันก็พร้อมโอนนะเนาะพร้อมโอนตายแล้วยุบจากธนาคารตายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ววิ่งหนีเลยฉันวิ่งหนีเลยค่ะคุณวิ่งหนีขึ้นรถยังใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมถ้ากูไม่ถูกกูโดนไปแล้ว140,000โอ้ย
กลัวไหม่หลังจากนี้เวลาไปหน้ากองสลากแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะวิ่งมาลุม
ปิดหน้าปิดหน้าใส่หมวกใส่แว่น ไม่ต้องมาพรางตัวหรอกมาสะกิด ต้องจุตลอดเลยต้องจุตลอดแต่เราก็ต้องไปเพราะว่าที่นั่นมันถูกไงตัวเองที่นั่นมันถูกบางที70 บาท60 บาทอะไรเงี้ย
อันนี้แต่ละงวดคือเราจะไม่เพากว่าหลักหมื่นเลยใช่ไหมคะเวลาซื้อ
ต่อไปก็เผาแล้วจ้ะเพราะได้ทุนคืนหมดแล้ว
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาก็ถอนทุนคืนได้105 ใบ110 ใบ
110 ใบใช่ใช่
เพื่อนแย่งไป2 ใบเหลือ108 ใบ
อืม
เท่าไหร่ครับพี่
ได้มา200,000 กว่าบาทเพราะมันแค่2 ตัวหน้าไงไอ้2 ตัวหลังไง
อืม
2 ตัวหลัง100 ใบก็200,000ใช่ไหมได้ 200,000 กว่าบาท
งวดที่แล้วหมดไปเท่าไหร่คะ
40,000ก็ได้กำไรหมื่นแสนแสนกว่าบาทเบาๆไม่เกิน20,000
งวดนี้วางงบไว้เท่าไหร่ อืม
พอแล้วไม่เสียวละ
อืม
เส้นเสียวทำงานเยอะละพอละพอละ
มี
อย่างเลข เออใช่
เออ
เนี่ยทุกคนถามตอนนี้นะเจอหน้านะแล้ว inbox มาเต็มมากแล้วก็น้อยใจแล้วก็โกรธแม้เวลาซื้อไม่เห็นจะเห็นเอาเลขมาโพสเลยคุณค่ะถ้าคนซื้อตามอีฉันนะคุณตายแน่ๆเพราะอีฉันซื้อ
ซื้อเยอะมาก
เป็นพัน 2,000 ใบ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเลขไหนจะออกเอาจริงๆนะเราไม่เคยมีเลขในใจเลยอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย59เนี่ยพอดีคุยกับพระอาจารย์
อืม อืม
แล้ววันเกิดของท่าน59พอดี
อื
วันที่
ม
งวดวันที่1ที่ผ่านมาเนาะคุยกันวันที่30หรือ31ไม่รู้เราก็โอเค ซื้อติดไว้หน่อยนะอายุค่า59ท่านก็พูดอย่างนี้เราก็ไปหาเลข59ได้มาแค่นั้นแหละ100ใบ110ใบ มันก็เลยโป๊ะเลยคุณค่ะมันก็โอ้โชคดีไปอย่างเงี้ยมันไม่รู้ความบังเอิญอ่ะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้มือเราฉมังมือขึ้น
ขึ้น จับอะไรก็ได้
แต่ตอนนี้ก็ไม่กล้า จะเสี่ยงมากแล้วเพราะขี้เกียจลุ้น
อืม
แล้วเหนื่อยคือเราคิดตลอดเวลาโอ้โหกูตามทุนอยู่300,000กูตามทุนอยู่400,000เสียดายตังค์คุณค่ะแล้วยิ่งช่วงนี้เงินทองมันหายากมากอยากบอกทุกคนนะคะอย่าดราม่านะคือซื้อเท่าที่ตัวเองมีแรงพอดีพี่ฮายมีแรงซื้อได้ขนาดนั้นและด้วยความโชคดีของเรามันไม่ใช่ว่าจะโชคดีแบบพี่ฮายทุกคนนะเอาจริงๆนะน้อยโอเค 2-3 งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวพี่ฮายโชคดีก็ขอให้โชคดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็จะไม่เสี่ยงขนาดนั้นแล้ว
แล้วลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกนี่เอาไปทำอะไรคะ
มีคนมาขอเต็มเลยตอนนี้เป็นกระสอบแล้วอย่างที่แม่บอกอะนะฮะว่าใครอยากได้มาเอาไปเลยอะไรเงี้ย
เอาไปทำอะไร
เขาจะไปทำกระทงบ้างเขาจะไปทำใบโปรยทานเวลาบวชพระเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บุญต่อได้ประโยชน์ต่อ
ได้บุญต่อใช่ ทำบุญโดยใช่เฉพาะกฐินเนี่ยที่รักกฐินปีนี้พี่ไฮเป็นเจ้าภาพอยู่1 2 3 4วัดน่ะ4วัดน่ะเราก็ต้องใช้เงินเป็นแสนแต่ละวัดน่ะเนี่ยก็ได้มาก็ทำบุญได้มาก็ทำบุญอาจจะเป็นเพราะบุญจุดนี้ก็ได้เขาอยากให้เราไปทำบุญกฐิน เขาก็เลยให้เราได้ถูกช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกับชีวิตนะคะทุกคนค่ะ
ธุรกิจปลาล่ะคะยังไงก็ยังขายดิบขายดี
ก็ ยังขายดิบขายดีขอบคุณลูกค้าที่น่ารักอาจจะเป็นเพราะว่ามาตรฐานของเรามันดีขึ้นเน่
โรงงานเสร็จหรือยังคะ
เพราะว่า โรงงานยังไม่ได้สร้างเขายังไม่กล้าเสี่ยงถึงขนาดนั้นที่รักไม่กล้าเสี่ยงเอาจริงเอาเป็นว่าพี่ฮายก็จะมีแค่เช่าเป็นห้องไว้ทำโรงงานเล็กๆเท่านั้นเองเราไม่ได้เปิดโรงงานใหญ่โตอะไรมากมายเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าทางหนีที่ไล่มันเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเหมือนเดิมไหมหรือมันจะ ไม่เหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการทำอะไรตอนนี้ต้องวางแผนทุกอย่างเลยตอนนี้ก็เริ่มมาขายน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาร้าของแม่ขายดีอยู่แล้วก็เป็นน้ำพริกแมงดาเริ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มมีไส้กรอกมีไส้อั่วมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา
เห็นบอกตอนแรกซื้อที่ไว้แล้ว
ซื้อที่ไปแล้วซื้อที่น่ะของพี่ไฮมีอยู่แล้วเอาจริงๆอ่ะ
แต่ว่ายังไม่คิด
ยังไม่คิดลงทุนถ้าลงทุนไปก็ต้องประมาณอีกไม่ต่ำกว่า5 ล้านเพราะฉะนั้นเราไม่ไหว
อืมเซฟไว้ก่อน
เอาแค่นี้ไว้ก่อนคือทางธนาคารก็มายื่นเยอะมากธนาคารหลายๆธนาคารบอกว่าอยากทำเป็นเขาเรียกอะไรอะฮะ
เอาไหม SME ใช่ไหมคะ
ใช่อยากทำไหมก็จะเอางบเท่าไหร่ก็ได้ตั้งแต่500,000 ล้านหนึ่ง3 ล้าน5 ล้าน10 ล้านพร้อมที่จะเพลย์นะโอ้โห
เครดิตดี
เครดิตดีเครดิตดีขอบคุณมากๆเดี๋ยวก่อนถ้าวันไหนถึงเวลาแล้วจะบอกนะคะ
เอาแค่ในครัวเรือน
เอาแค่ในครัวเรือนก่อนเบาๆก่อนเนาะ
ได้กำไรมาเยอะมากแล้วไหมฮะ
ก็โชคดีที่ช่วงโควิดไม่ได้เอาเงินเก่ามาใช้พูดอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้กำไรอะไรเยอะหรอกเพราะว่าพี่ฮายขายถูกมาก โล120แล้วก็ค่าส่งอีก50 บาท ค่าส่ง50 บาทก็ ค่าส่งก็ได้ไปอย่างเงี้ยพี่ฮายรับมาประมาณเกือบร้อยแล้วอะเกือบร้อยแล้วอะมันก็ค่าถุงค่าไฟค่านู่นนี่นั่นอีกถ้าคนได้กำไรแบบ จิมิมดมากเลยอะเล็กมากน้อยมากอะก็ <laughs> น้อยนิดมากอะ
งานร้องเพลงไม่รับแล้วตอนนี้อ๋อ
รับสิจ้ารับสิจ้าโอ้นี่อารมณ์เสียล่าสุดนะคะเมื่อ2 วันที่ผ่านมา
ทำไมคะ
ได้เป็นเงินที่ได้ตังค์เป็นงานที่2ตั้งแต่หลังโควิดคุณค่ะ ฝนตกอีฉันก็อยากไม่มากอยากไม่อุ้ยแต่งตัวแบบเตรียมชุดกูจะเปลี่ยน3 ชุดหน้าเวทีเก็บกดมากกับการที่เรารอคอยอ่ะนึกออกว่าแล้วเสื้อผ้ากูซื้อก่อนโควิดกูยังไม่ได้ใส่เลยอะไรเงี้ยขนมิ้งขน ไก่เฟอร์ พอฝนลงมาเป็นขนหมาหมดเลยห้อย โอ้ยลมเสียเลยไม่ได้ร้องเลยร้องได้4 เพลงใส่ชุดเดียวแล้วรันยาวเลยแล้วคนดูก็ไม่หนีเราจะหนีก็อะไรอยู่อ่ะทีนี้ไฟเริ่มปับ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 กลัวไฟดูดเราหยุดกันเถอะก่อนที่เราจะตายนะคะตอนนี้ แต่ตอนนี้งานก็เริ่มเข้ามาและเริ่มเข้ามาแต่ยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยเพราะว่า อย่าเพิ่งไว้ใจเพราะว่าตะเข็บชายแดนบ้านเราเป็นกันหนักมากเพราะฉะนั้นเล็ดลอดเข้ามาพี่ไฮเพิ่งไปตะเข็บชายแดนมามีเล็ดลอดนะจ๊ะ เขาเข้ามาทางปกตินะจ๊ะว่ายน้ำข้ามก็มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเดินข้ามได้เลยนี่คุณแค่50 เมตรอย่างเงี้ยน้ำก็แห้งเงี้ยเขาก็เดินเข้ามาได้เราก็นึกในใจเฮ้ยอย่างนี้ คนมันกลัวตายอ่ะเราก็เข้าใจอ่ะมันก็มีเล็ดลอดเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้ตรวจโรคอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องช่วยกันนะดูแลตัวเองนะ